สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกและประวัติศาสตร์ไทยค่ะ จะเป็นยังไงคะ ถ้าเราบอกว่าประวัติศาสตร์ความเป็นเมืองหลวงของปักกิ่งเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นแค่ไม่กี่ร้อยปีก่อน แต่ย้อนกลับไปได้ไกลกว่า 3,000 ปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับเรื่องราวที่กำลังปะติดปะต่อภาพของจุดกำเนิดปักกิ่งขึ้นมาใหม่ จากแหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่า Liulihe
ใช่เลยครับ แล้วคือมันไม่ใช่แค่การตีความจากตำราประวัติศาสตร์เก่าๆ อีกต่อไปแล้วนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ถูกยืนยันด้วยหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ ตั้งแต่คำจารึกบนภาชนะสำริดไปจนถึงเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่ โอ้โห น่าทึ่งมาก ทั้งการหาอายุที่แม่นยำสุดๆ แล้วก็การวิเคราะห์ DNA ที่ทำให้เราได้เห็นหน้าค่าตาของครอบครัวจริง ๆ จากยุคนั้นเลย
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาคลี่คลายเรื่องนี้กันเลย ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการสำรวจว่านักโบราณคดีเนี่ยเขาปะติดปะต่อเรื่องราวนี้ขึ้นมาได้ยังไง แล้วการค้นพบที่หลิวหลีเหอ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมจีนโบราณบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ แหล่งโบราณคดีหลิวหลีเหอที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนหรอคะ
มันตั้งอยู่ในเขตฟางซานครับ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งนี้เอง
อ๋อ อยู่ในปักกิ่งเลย
ใช่ครับ แล้วที่นี่ไม่ใช่แค่ซากเมืองเก่าธรรมดาธรรมดานะ แต่นักโบราณคดีเชื่อว่ามันคือเมืองหลวงแห่งแรกของรัฐโบราณที่ชื่อว่ารัฐเอี๋ยน ในสมัยราชวงศ์โจวตะวันตก
โจตะวันตกก็คือประมาณ 3,000 ปีก่อนเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ประมาณช่วง 1046 ถึง 771 ปีก่อนคริสตกาล ที่น่าสนใจคือ แนวกำแพงเมืองโบราณที่พบเนี่ยเขาทำจากดินหัง ซึ่งเป็นเทคนิคการก่อสร้างสมัยก่อนที่เอาดินมาทุบอัดเป็นชั้นๆ จนแข็งเหมือนหินเลย
โห
และในบันทึกประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของจีนอย่างสื่อจี้นะครับ มีการเล่าไว้ว่า หลังจากพระเจ้าโจอู่หวัง โค่นล้มราชวงศ์ซางได้ ก็ได้ส่งขุนนางคนสนิทที่ชื่อไท่เป่า ให้ขึ้นไปปกครองดินแดนทางเหนือ
ก็คือรัฐเอี๋ยนนี่เอง
ใช่ครับ เพื่อให้เป็นเหมือนปราการด่านหน้า ป้องกันศัตรูแล้วก็ดูแลคนจากราชวงศ์ซางเดิมที่อยู่แถบนั้น คือเรื่องนี้เรารู้กันมานานในหน้าประวัติศาสตร์นะ แต่สิ่งที่เราขาดมาตลอดเลยก็คือ
หลักฐาน
หลักฐานทางโบราณคดีที่จะมายืนยันว่าเมืองหลวงของรัฐเอี๋ยนที่ว่าเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่
และนี่ก็คือจุดที่เรื่องราวมันน่าตื่นเต้นขึ้นมา เพราะการขุดค้นล่าสุดไปเจอสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักฐานคาตาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบว่า เจอจางๆเลย คือเขาพบภาชนะสำริดหลายชิ้นนะ แต่มีอยู่ชิ้นหนึ่งที่พอพลิกขึ้นมาดูแล้วแทบจะเปลี่ยนทุกอย่าง
เพราะว่ามันมีจารึก
มันมีจารึก 4 ตัวอักษรครับ ว่าไท่เป่ายงเอี้ยน
ซึ่งแปลตรงๆได้เลยว่า มหาเสนาบดีไท่เป่าสร้างเมืองเอี้ยน
ใช่เลยครับ นี่คือการเชื่อมโยงบันทึกประวัติศาสตร์ เข้ากับสถานที่จริงแบบสมบูรณ์แบบที่สุด มันคือช่วงเวลาที่น่าขนลุกสำหรับนักโบราณคดีเลยนะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เรามีแค่เรื่องเล่าในตำรา แต่จารึกนี้คือเสียงกระซิบจากอดีตโดยตรง ที่มายืนยันว่า ใช่ ที่นี่แหละ คือที่ของฉัน ที่ที่ไท่เป่าสร้างเมืองขึ้นมา
มันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มาเติมเต็มภาพเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันสลายข้อถกเถียงทั้งหมด แล้วก็ปักหมุดให้หลิวหลีเหอกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์เมืองปักกิ่งอย่างเป็นทางการเลย
นอกจากจารึกที่เป็นเหมือนพระเอกแล้วเนี่ย โบราณวัตถุอื่น ๆ ที่ขุดเจอในหลุมฝังศพกว่า 400 หลุมก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย อย่างภาชนะสำริดที่ชื่อจินติ่ง ที่ว่าเป็นภาชนะที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเจอในปักกิ่ง
ครับ จินติ่งนี่ใหญ่แล้วก็หนักมาก แล้วก็มีโป๋จุ้ยลี่ที่เป็นภาชนะสามขารูปทรงแปลกตามาก มีแค่ชิ้นเดียวในจีนเลยนะ
แล้วของพวกนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับผู้คนในยุคนั้นบ้างคะ
มันบอกเราว่าที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองหน้าด่านธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นศูนย์กลางที่มีความมั่งคั่งและอำนาจสูงมาก การจะสร้างภาชนะอย่างจินติ่งได้เนี่ย ต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็ช่างฝีมือระดับสุดยอดเลยครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนโปจื้อลี่ที่ดีไซน์ไม่เหมือนใคร ก็อาจจะบ่งบอกว่าเจ้าของเป็นคนที่มีสถานะพิเศษจริง ๆ อาจจะเป็นของที่สั่งทำขึ้นโดยเฉพาะ สะท้อนถึงสังคมที่มีชนชั้นปกครองที่ร่ำรวย และก็มีรสนิยมทางศิลปะที่สูงส่งมาก
ได้ยินมาว่ามีเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ จากเมื่อ 3,000 ปีก่อนด้วย ที่ว่าไปเจอฝาภาชนะที่ไม่ตรงกับตัวมันเอง
ใช่ครับ อันนี้น่ารักดีนะ คือนักโบราณคดีเจอภาชนะทรงกลมมีฝาปิดที่เรียกว่ากุย แต่จารึกบนฝากับบนตัวภาชนะดันเป็นคนละเรื่องกัน
เอ้า
แต่ที่น่าทึ่งคือ ทีมงานนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนขุดเจอภาชนะอีกใบ จากคนละจุดห่างกันตั้ง 40 ปี
40 ปีเลยเหรอคะ
ครับ พอลองเอาข้อมูลมาเทียบกันนะ ปรากฏว่าฝาที่เพิ่งเจอ ดันไปคู่กับตัวภาชนะที่เจอเมื่อ 40 ปีก่อนได้พอดีเป๊ะเลย
โห เหมือนจับคู่ให้เขาเลยอะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าช่างฝีมือเมื่อ 3,000 ปีก่อน อาจจะรีบๆ แล้วก็ยิบฝาสลับกันไป มันทำให้ประวัติศาสตร์ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยนะทำให้เราเห็นด้านที่เป็นมนุษย์ของคนยุคนั้น ว่าบางทีก็มีผิดพลาดกันบ้าง
น่ารักดีค่ะ แล้วนอกเหนือจากเครื่องสำริดของชนชั้นสูงแล้ว เรื่องการผสมผสานทางวัฒนธรรมก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากใช่ไหมคะ โดยเฉพาะที่เห็นจากเครื่องปั้นดินเผา
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะเครื่องปั้นดินเผาที่เจอมันเหมือนการรวมตัวของ3วัฒนธรรมในที่เดียวเลย
สามวัฒนธรรมเลยเหรอคะ
ครับ คือมีทั้งสไตล์ของราชวงศ์โจวซึ่งเป็นของผู้ปกครองกลุ่มใหม่ มีสไตล์ของราชวงศ์ซางที่เป็นของคนพื้นถิ่นเดิม แล้วก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรัฐเอี๋ยนเอง
อ๋อ
สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นการลบล้างของเก่าทิ้งทั้งหมด แต่เป็นการหลอมรวมวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจมาก่อน
เอาละค่ะ เรามีโบราณวัตถุที่น่าทึ่ง มีจารึกที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ แต่คำถามสำคัญเลยก็คือ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 3,000 ปีก่อนจริง
ใช่ครับ นี่คือความท้าทายที่นักโบราณคดีเจอมาตลอดเลย คือการหาอายุด้วยคาร์บอน 14 ในช่วงรอยต่อระหว่างราชวงศ์ซางกับราชวงศ์โจวตะวันตกเนี่ย มันมักจะให้ผลลัพธ์ที่กว้างมาก
ๆ กว้างขนาดไหนคะ
เหมือนเราถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อไหร่ แล้วคำตอบคือ น่าจะช่วงปี 1100 ถึง 900 ก่อนคริสตกาล ซึ่งมันกว้างเกินไปที่จะเอาไปเทียบกับบันทึกประวัติศาสตร์ได้ แต่ล่าสุดมีงานวิจัยที่ใช้เทคนิคใหม่ที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย
ซึ่งเทคนิคใหม่นี้ก็พาเราไปเจาะลึกที่หลุมศพหลุมหนึ่งโดยเฉพาะ คือหลุมหมายเลข M1902 ที่พบร่างของชายชื่อห้วน
ครับห้วนเนี่ยเป็นอารักษ์หรือนักจดบันทึกของรัฐเอี๋ยน
การหาอายุจากร่างของเขาทำได้แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อเลยมันทำได้ยังไงคะ
คือแทนที่จะเก็บตัวอย่างกระดูกแค่ชิ้นเดียวเหมือนที่เคยทำกันนะครับ ทีมวิจัยทำสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก คือเก็บตัวอย่างจากโครงกระดูกของคนคนเดียว แต่มาจากส่วนต่างๆ ของร่างกายที่บันทึกเวลาไม่เหมือนกัน
บันทึกเวลาไม่เหมือนกันหรอคะ
ใช่ครับ อย่างเช่นฟันกราม ซึ่งจะหยุดสร้างเซลล์ใหม่ตั้งแต่เรายังเด็ก มันก็จะบันทึกค่าคาร์บอนในช่วงเวลานั้นไว้ แล้วก็มีกระดูกแขนขาที่เปลี่ยนแปลงช้ากว่า แล้วก็กระดูกซี่โครงที่มีการสร้างเซลล์ใหม่อยู่เรื่อยๆ ตลอดชีวิต
โอ้โห เหมือนกับว่าเราไม่ได้คุยกับพยานแค่คนเดียว แต่เราได้ข้อมูลจากพยาน3คนที่เห็นเหตุการณ์จากช่วงเวลาที่ต่างกันในชีวิตของคนคนนั้น แล้วเอามารวมกัน
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก จากนั้นก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าแบบจำลองทางสถิติที่เรียกว่า Bayesian Model เพื่อคำนวณหาช่วงเวลาการเสียชีวิตที่แม่นยำที่สุด
แล้วผลที่ได้เป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากร่างของหวนก็คือ เขาเสียชีวิตในช่วงประมาณปี 1045 ถึง 1010 ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แคบและแม่นยำมาก
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ
คือจารึกบนภาชนะในหลุมศพของเขานั่นแหละครับ บอกไว้ชัดเจนว่าเขาได้เข้าร่วมในพิธีสถาปนาเมืองเอี้ยนด้วยตัวเอง
โห มันเป็นการยืนยันซึ่งกันและกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับโบราณคดีที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ
ที่สุดเลยครับ แต่มันยังไม่พอแค่นั้นนะ เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้นไปอีก เขายังนำกระดูกของสัตว์ที่ถูกฝังไปพร้อมกัน ทั้งสุนัขและลูกแกะ มาหาอายุด้วย
แล้วผลก็ตรงกันเหรอคะ
ตรงกันพอดีเลยครับ นี่มันเหมือนกับการตรวจสอบความจริงถึง 3 ชั้นเลย ทั้งจากตัวมนุษย์ จารึกแล้วก็สัตว์ที่ตายในเวลาเดียวกัน
สุดยอดมาก เทคนิคนี้ทำให้เราได้ช่วงเวลาที่คมชัดมาก เหมือนเปลี่ยนภาพที่เคยเบลอ ให้กลายเป็นภาพความละเอียดสูงเลย
ใช่ครับ ทำให้เราสามารถนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ไปวางเทียบกับลำดับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ได้อย่างมั่นใจเป็นครั้งแรกเลย
เรื่องราวของอาลักษ์ห้วนทำให้เราเห็นภาพของชนชั้นสูง แต่หลิวหลีเหอยังมีเรื่องราวของคนธรรมดาซ่อนอยู่ด้วย โดยเฉพาะในสุสานอีกแห่งที่อยู่นอกกำแพงเมือง
ใช่ครับ สุสานแห่งนี้มีลักษณะพิเศษคือ มีประเพณีการฝังสุนัขไปพร้อมกับผู้ตาย
อืม
ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่นิยมมากในสมัยราชวงศ์ซ่าง แต่ไม่ค่อยพบในวัฒนธรรมของชาวโจว นี่จึงเป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่า คนที่ถูกฝังที่นี่อาจเป็นทายาทของชาวซ่าง ที่อาศัยอยู่ในรัฐเอี๋ยน ซึ่งปกครองโดยชาวโจว
แต่ตอนแรกก็เป็นแค่การคาดเดาจากวัตถุที่เจอ
ถูกต้องครับ จนกระทั่งเทคโนโลยี DNA เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเพราะการเป็นการนำเทคโนโลยี DNA มาใช้ศึกษาโบราณคดีในยุคนี้อย่างเป็นระบบครั้งแรกในจีนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบนะ แต่มันเหมือนการเปิดดูอัลบั้มครอบครัวโบราณ ที่มีอายุกว่า 3,000 ปี
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
มันน่าทึ่งมากครับ เพราะมันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากเดิมที่เราเห็นแค่โครงกระดูกนิรนาม ตอนนี้เรากลับได้พบกับครอบครัวจริง ๆ จากเมื่อ 3,000 ปีก่อน การวิเคราะห์ DNA จากกระดูกกว่า 30 ร่างทำให้นักวิจัยสามารถสร้างแผนผังครอบครัวขึ้นมาได้จริง ๆ เลยนะ
สร้างเป็นแผนผังได้เลย
ครับ พบว่าสุสานนี้เป็นของคนสองตระกูลใหญ่ที่มีการแต่งงานเกี่ยวพันกัน แล้วก็ใช้พื้นที่ฝังศพสมาชิกในครอบครัวต่อเนื่องกันถึง 4 รุ่น
แล้วมีการค้นพบที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราพบพี่น้อง 3 คนจากครอบครัวหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องที่สะเทือนใจ คือเรื่องราวของลูกสาวคนหนึ่ง
ค่ะ
จากการวิเคราะห์โครงกระดูกพบว่า เธอเป็นโรคกระดูกสันหลังคดอย่างรุนแรง ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจทำให้เธอมีความพิการ และไม่สามารถแต่งงานออกไปมีครอบครัวของตัวเองได้ตามประเพณีในยุคนั้น
น่าสงสารจังเลยอะค่ะ
ครับ เธอจึงถูกฝังอยู่กับครอบครัวของพ่อตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันคือเรื่องราวชีวิตของมนุษย์จริง ๆ เราเห็นความสัมพันธ์ของพวกเขา เราเห็นโศกนาฏกรรมของพวกเขา มันเป็นมิติของความเป็นมนุษย์ที่หาได้ไม่ได้จากแค่การดูโบราณวัตถุเพียงอย่างเดียวเลย
ทั้งหมดที่เล่ามานี้มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ แต่ที่น่าทึ่งกว่าก็คือเรื่องราวเหล่านี้มาจากพื้นที่ที่ยังขุดค้นได้ไม่เต็มที่เลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ นั่นคือปัญหาใหญ่เลย เพราะพื้นที่ใจกลางของเมืองโบราณหลิวหลีเหอ ซึ่งน่าจะเป็นที่ตั้งของวังหรืออาคารบริหารเนี่ย กลับมีหมู่บ้านในยุคปัจจุบันสองแห่งตั้งทับอยู่
อ๋อ มีคนอาศัยอยู่ทับเมืองโบราณ
ใช่ครับ คือหมู่บ้านตงเจหลิน และหมู่บ้านหวงถูโป ทำให้การขุดค้นในพื้นที่สำคัญที่สุดทำไม่ได้เลยมานานกว่า 30 ปี ที่ผ่านมาเราทำได้แค่สำรวจบริเวณขอบๆหรือพื้นที่สุสานเท่านั้น
แต่ล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตของแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ไปตลอดกาลเลย
เป็นข่าวดีมาก ๆ ครับ คือชาวบ้านในพื้นที่ได้ตกลงที่จะย้ายออกจากพื้นที่แล้ว เพื่อเปิดทางให้มีการขุดค้นทางโบราณคดีได้อย่างเต็มรูปแบบ
โอ้โห ในที่สุด
ใช่ครับ ซึ่งนี่หมายความว่าเรากำลังจะเปิดหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ของที่นี่อย่างแท้จริง หลังจากที่ทำได้แค่คาดเดาเกี่ยวกับใจกลางเมืองมานาน ตอนนี้เรากำลังจะได้เห็นมันด้วยตาตัวเองแล้ว
แล้วแผนในอนาคตก็ยิ่งใหญ่มากเลย มีการจะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นอุทยานโบราณคดีแห่งชาติหลิวหลีเหอ แล้วก็เตรียมผลักดันให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วย
มันที่การเคลื่อนไหวที่สำคัญมากครับ เพราะตอนนี้เราอาจจะได้คำตอบของคำถามที่ค้างคาใจมานาน เช่น ผังเมืองของเมืองหลวงยุคแรกสุดเป็นยังไง มีการแบ่งโซนที่อยู่อาศัย โซนการปกครอง หรือโซนอุตสาหกรรมอย่างไรบ้าง
เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราได้อ่านแค่บทนำ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเปิดเข้าไปอ่านเนื้อหาหลักของมันเป็นครั้งแรก โดยสรุปแล้วนะครับ หลิวหลีเหอไม่ใช่แค่ซากเมืองโบราณ แต่คือจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมของประวัติศาสตร์เมืองปักกิ่ง เป็นภาพสะท้อนของการวางผังเมืองยุคแรก การผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อน และโครงสร้างทางสังคมที่ถูกเปิดเผย ผ่านการทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่ง ของบันทึกประวัติศาสตร์ โบราณวัตถุ และวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย
การที่หมู่บ้านกำลังจะย้ายออกไป หมายความว่า ใจกลางของเมืองหลวงอายุ 3,000 ปีแห่งนี้กำลังจะถูกสำรวจอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก ลองคิดดูสิคะว่า ยังมีเรื่องราวและความลับอะไรอีกบ้าง เกี่ยวกับกำเนิดของปักกิ่ง และชีวิตของผู้คนยุคแรกที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้ผืนดิน รอวันที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ